ครับมาในบทที่ 2 นี้เราจะมาทำความเข้าใจและรู้จักกับคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่เป็น case study นะครับว่าแค่เขามีวิธีการนำเสนอที่เปลี่ยนไป มันจะได้อะไรกลับมาเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวอย่างที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยก็คืออัลกอร์อัลกอร์เนี่ยเขาเคยชิงเป็นประธานาธิบดีสหรัฐมาก่อนแล้วก็เคยเป็นรองประธานาธิบดีด้วย สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามนำเสนอมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับก็คือเรื่องของโลกร้อนนะครับแต่ก็ไม่มีใครสนใจในสิ่งที่เขานำเสนอเท่าไหร่เลยนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครับคืออัลกอร์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักสื่อสารที่แย่มากนะครับในสมัยก่อนทางอัลกอร์เนี่ยก็ไปหาที่ปรึกษาครับเขาก็ไปปรึกษากับบริษัทหนึ่งครับชื่อ Duarte Design Duarte Design เนี่ยก็เข้ามาดูเนื้อหาทั้งหมดของอัลกอร์นะครับแล้วก็ช่วยครับช่วย consult ช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการนำเสนอใหม่ ช่วยทำสไลด์ใหม่ ช่วยไกด์วิธีการพูดแบบใหม่นะครับให้กับอัลกอร์เขาใช้เวลากันอยู่ประมาณเกือบปีนะครับในการเปลี่ยนวิธีการนำเสนอใหม่ แล้วอัลกอร์ครับก็ลองเอารูปแบบการนำเสนอใหม่นี้มา present กับทุกคนนะครับตัวอย่างของการนำเสนอเช่น มีการใช้ภาพครับที่เป็นภาพก่อน before กับ after นะครับอย่างในภาพนี้ก็คือภาพก่อนที่จะเจอโลกร้อน แล้วก็ภาพในปัจจุบันที่หิมะมันละลายหมด การใช้ภาพ before after ก็จะทำให้คนได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือบางครั้งตอนที่ต้องนำเสนอที่เป็นกราฟหรือเป็นชาร์ตนะครับอัลกอร์แทนที่จะแบบคอยชี้เฮ้ยอันนี้ตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นเยอะมากเลยนะเขาขึ้นไปยืนบนเครนครับยืนบนเครนแล้วเครนก็ดันเขาขึ้นไป แล้วก็ชี้ให้ดูครับว่าเนี่ยคือจุดที่โลกตอนนี้อยู่ณปัจจุบัน มีวิธีการนำเสนอทั้ง visual presentation แล้วก็รูปแบบการนำเสนอที่ใหม่และทันสมัยมากๆ แล้วเขาก็เอาวิดีโอนี้ครับออกฉายครับตามโรงภาพยนตร์ ซึ่งนั่นก็คือสารคดีที่ชื่อว่า The Inconvenient Truth ที่เป็นสารคดีโลกร้อน และกลายเป็นหนึ่งในสารคดีที่จุดประเด็นเรื่องโลกร้อนให้กับทั่วโลกเลยได้มาตื่นตัวครับว่าตอนนี้ปัญหาโลกร้อนไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วนะเป็นปัญหาของทั้งโลก สารคดีชุดนี้มีความสำคัญมากเลยครับเพราะว่าทำให้ทั่วโลกเนี่ยตื่นตัวครับส่วนที่สัญญาต่างๆ เรื่องของโลกร้อนเกิดจากสารคดีชุดนี้นะครับอัลกอร์เนี่ยได้ขึ้นเป็น Person of the Year ของ Time Magazine นะครับเป็นบุคคลแห่งปีของ Time Magazine เลย นอกจากนั้นครับสารคดีชุดนี้ยังได้รางวัลออสการ์ด้วยครับเป็นสารคดีที่ดีที่สุดในโลกในปีนั้นที่นำเสนอ และที่สำคัญครับเขาได้รางวัลโนเบลด้วยนะครับสาขาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับจะเห็นว่าแค่เปลี่ยนวิธีการนำเสนอ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะครับเขาก็สามารถนำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ลองนึกภาพครับว่าถ้าอัลกอร์ยังนำเสนอในรูปแบบเดิมเนาะทำ present แบบเดิมเขาคงไม่มีสิ่งนี้ครับคงไม่มีแบบรางวัลต่างๆที่ออกมานะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าจากคนที่เคยนำเสนอได้แบบไม่ค่อยดีมาก่อน แค่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ เปลี่ยนวิธีการ present ออกมา ก็ได้รางวัลต่างๆมากมาย ได้มีประสิทธิภาพในการนำเสนอที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งใน case study ที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆ แล้วก็เชื่อว่าท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจจะได้ไอเดียบ้างว่าเอ๊ะเราลองเปลี่ยนวิธีการนำเสนอไหมเราลองเปลี่ยนวิธีการ present ของเราออกไปไหมนะครับเชื่อว่าท่านก็อาจจะได้มี รางวัลหรือว่ามี achievement ต่างๆ ที่ไม่แพ้อัลกอร์เลยครับ